ขออนุญาตนะบ่
ครับขออนุญาตเด้อไทยเอาตัวเลขนี้นะครับ โอ้ ใกล้สิเบิดแล้วครับนี่ ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้วโอ้ เลขดังบ่มีแล้วเนาะสองเจ็ดเจ็ดสอง อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่ามื้อนี้เฮาสิมา อ่าเฮ็ดหวยอ่างวดประจำเดือน อ่า กันยายนเด้อวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ นี่ เรา จะมา ทำหวยวันงวดวันที่หนึ่งกันยายนเด้อสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเด้อครับเด้อ อ่า มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ อ่าสิจุดพี่ไข่ก่อนนะครับ อ่าตรงมีสักมื้อละวะ เนาะตรงมีสักมื้อละครับที่ว่า ดวงเฮาสิเข้ากัน นะครับพี่ไข่สิให้โชคเฮา นะครับ อ่ะมามา อ่าสิจุดธูปเลยเด้อบัดนี้เด้อ อ่าขั้นตอนต่อไปเฮาสิจุดไฟเด้อครับ เบิ่งนำกันเลย จุดนำกันเลยครับนี่ อืม อืม อ่าเด้อครับเด้อนี่ก็คือจุดติดแล้วครับ เดี๋ยวเฮากลับมาลุ้นนำกันเด้อเรื่องนี้เด้อ อ่า นะครับ ตั้งไว้นี่นะครับนี่ นี่ อ่ะเอามาลุ้นนำกันกับพี่ไข่ได้อบัดนี้ โอ้ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภเด้อบัดนี้เด้อ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับน่าจะเป็นเลขสองครับ มา เบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกันมาเลขสองมาแล้วเลขสองมาแล้วเด้อ สองมาครับสองมาครับรอบนี้ อ่าสองเต็มเต็มเลยนะครับ จะไปจะเป็นตัวใดเนาะ นะ ดูน้ำกันสาธุสาธุมื้อนี้วันพระได้ครับนี่ เฮ็ดวันพระพระสันอาจารย์เพิ่นว่าจังสิสิคิวในจังน้อยพระสัน อาจสิแม่นคมเพิ่นก็ได้โอ้สองหาได้นี่ ย่านอยู่ โอ้ยอย่าว่าเดาถือเด้อถือเลขเห็นว่าเดาถือนี่ใช่ว่า เบิดปีนี้ รวยเลยล่ะ หันเดาถือว่าสองหานี่บ่ได้เฮ็ดเองเองนะครับนี่ หันมันหันเดาถือว่าจักแม่นบ่แม่นโอ้แม่หามาลุ้นนำกันสิเป็นตัวใด พุ่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้องมึงดู สงสัยย่านเป็นสองเจ็ดครับ สองเจ็ดนี่มันสิเป็นเลขอั้นไหมครับนี่ เขาอั้นเบิดล่ะครับโอ้มันคือสิตรงแท้แม่นบ่ล่ะ โอ้ย่านเป็นเลขเจ็ดอยู่เด้อ เอา เบิ่งบ่เบิ่งดู เบิ่งพี่น้องถือเลขเขาอั้นอีหลีสองเจ็ดไหมผมบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อครับนี่ ห่วย เอ้ยพิจารณาเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวตัวสุดท้ายสิเป็นตัวใดครับ ตัวสุดท้ายเด้อเบิ่งเด้อสิเป็นตัวใดเนาะ เอา สิเป็นตัวใดเนาะครับนี่เบิ่งเอาเด้อ อย่าว่าเด้อเป็นเลขเจ็ดคือกันนี่ บ่เลขเจ็ดกับเลขสามนะครับ เอามาลุ้นนำกันมามา โอ้พี่น้องเอ้ย เลขเจ็ดอีหลีครับ หันบ่ขาดเคลื่อนเด้อเบิ่งเอา ของแท้ครับเจ็ดอีหลีครับ โอ้มันตรงกับเลขอันเขาเด้อครับเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้เบิ่งเด้อเพิ่นเขียนแปะใส่หน้าตู้ลอตเตอรี่เพิ่นเลยครับ ว่ามันเป็นเลขอันเลขเต็มอะนะเขาสิบ่ขาย หรือจั่งใดนี่แหละ โอ้เจ็ดเจ็ดอีหลี บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อครับนี่ถ่ายเบิ่งนำกันเลยครับนี่ โอ้ บ่คลาดเคลื่อนอีหลีครับ สองเจ็ดเจ็ด โอ้ เอาเอาเอาหันมักก็ซื้อเด้อ ครับ ซื้อได้ก็ฟ้าวซื้อเลยครับเพราะว่าเลขตัวนี้มันอั้นเนี่ยมันอั้น สองเจ็ดนี่ นี่เด้ หมดแล้วจ้าว่าซั่นมึง ป๊าดโต คือมันตรงกันคักแท้ ตรงกันเลย อ่ะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่เลขอาจารย์แม่ให้มาอีกแล้วครับนี่ แก้ตัวอาจารย์แม่ว่า เอามักกะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่สามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสามครับ อ่า คันถือใจกะ ลองเอาไปซื้อเบิ่งครับบ่ถือใจกะเก็บไว้ในใจก่อนครับลองเอาไปฝันครับผมใกล้ฮอดมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับ อ่าเลขออกวันที่หนึ่งเด้อ วันที่หนึ่งกันยายนนี่ครับสิฮอดนี่เด้อครับนี่อีกสองสามมื้อนี่ครับ อ่ะเบิ่งเอาครับนี่เลขอาจารย์แม่ครับเบิ่งเอาเด้อ อ่ะ วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ตรงกับเลขมักเจ้าของกระเสือรถนะครับ อ่ะโอเคครับผมยาวๆๆไปน้ำกันเด้อ ครับผม อ่า เป็นไงครับเลขมื้อนี้ของอาจารย์แม่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็พลาดไปครับงวดนี้ก็คือสิบ่พลาดนะ อาจสิเข้าอยู่ครับ เพราะว่าอาจารย์แม่ มั่นใจเลย ต้องเข้าครับ ต้องมาแน่นอนครับผม อ่ะ โชคๆมันๆนำกันเด้อ มีบุญมีวาสนาผู้ใดก็ ให้มันได้ร่ำได้รวยเด้อครับเด้อ อ่าครับครับครับ โอเคครับผม ครับอ้วนหนองแล้ง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับอ่า ที่เมตตาได้ รับชมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ อ่าอย่าลืมเด้อหันชอบก็กด อ่า แชร์นะครับกดไลค์ให้แน่ครับบอก หมู่บอกพวกนะครับให้ติดตามให้เลยนะครับเด้อนะครับอย่าทิ้งอย่าปากันนะครับเด้อ หันมัก บ่มักแกก็ให้ติชมได้เด้อครับเด้อนะครับอืม อ่าอ้วนหนองแล้งก็ขอขอบคุณครับ ครับผมบ๊ายบายครับ